สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ฝน ธนสุนทรเคลื่อนไหวล่าสุด สำหรับ นักร้องลูกทุ่งสาวแสนสวย ฝน ธนสุนทร หลังจากที่มีกระแสดราม่าว่าเกิดอะไรขึ้น ฝน ธนสุนทร เจ้าหญิงลูกทุ่งไม่ได้เดินสายขึ้นโชว์เวทีเสียงอีสานเหมือนที่ผ่านมา หลังจากฝนเปิดตัวสู่เวทีเสียงอีสานอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน และเดินสายกับวงสร้างเรตติ้ง มีแฟนคลับที่ชื่นชอบอย่างมากมาย โดยในเพจข่าวลูกทุ่ง ได้สรุปเอาไว้ว่า ล่าสุดอาจารย์เอจักรพัฒน์ได้ไลฟ์สดชี้แจง ระบุใจความว่าพี่ฝนเป็นคนที่น่ารักมากๆ ทุ่มเททำงานร่วมกับวงมาตลอด ช่วงที่ผ่านมารายละเอียด detail ไม่ขอลงลึก เพราะเป็นเรื่องบริหารภายในและละเอียดอ่อน มาถึงจุดหนึ่งเราประชุมกันแล้ว ก็ขออนุญาตพี่ฝนจริงๆ เชื่อว่าทุกคนเสียดาย เราก็เสียดาย แต่ผมตัดสินใจเอง คิดมาตลอด เราจะเลือกอันไหน ถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลง เสียงอีสานอาจจะไม่มั่นคง แข็งแรงหรือไม่รอดเลยก็ได้ หมายถึงทุกคนนะ เลยขออนุญาตพี่ฝน จริงๆที่ผ่านมา เราไม่ได้ระบุชื่อศิลปินกับเจ้าภาพ ว่ามีใครบ้างที่จะขึ้นโชว์ ไม่น่ามีปัญหากับคิวที่จองกันไว้ หากเจ้าภาพอยากได้พี่ฝนไปกับวง ก็ต้องเพิ่มค่าจ้างระบุมาได้ ส่วนเรื่องตัวเลขเท่าไหร่ยังไงนั้น ไม่ขอเปิดเผยตรงนี้ เป็นเรื่องภายในของการบริหารจัดการครับ งานนี้ก็มีแฟนๆส่งกำลังใจ เห็นใจทั้งวงและฝน ธนสุนทร หลายคนเสนอว่า เรื่องค่าตัวพี่ฝนน่าจะคุยกันอีกครั้ง อาจจะมีทางออกที่เหมาะสมก็ได้ ล่าสุดฝน ธนสุนทร เจ้าหญิงลูกทุ่ง ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ขออนุญาต ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ในการทำงานย่อมมีปัญหาและอุปสรรคบ้าง แต่โชคดีที่ฝนมีแฟนคลับ มีคนรักฝน ให้กำลังใจแบบนี้ สู้ตายเลย ขอใช้พื้นที่นี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ไว้เจอกันหน้าเวที กำลังใจมาแล้ว รักทุกคนนะคะ